นี่นะคะก็อยากจะมาเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนเลยนะคะ มาร่วมกันทำบุญค่ะ ให้กับโครงการห่มรักนะคะ โดยชมเองนะคะ แล้วก็ยังมี นักแสดงคนอื่นๆอีกหลายคนเลยนะคะ ออกแบบเสื้อยืดค่ะ รายได้เนี่ยก็จะเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย แล้วก็ภัยหนาวทุกๆคนยังไงก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงนะคะ
ครับวันพุธแล้วครับพี่แหม่มสวัสดีครับพุธที่
สวัสดีค่ะ
14 ธันวาคมนะครับอย่างที่คุณชมพู่พูดไปนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับเรามาร่วมให้กำลังใจนะครับผู้ประสบภัยหนาวกันได้นะครับ 4838777 นะครับ
ค่ะวันนี้เริ่มต้นขอแสดงความยินดีนะคะกับนักแสดงสาวหนิงปณิตาค่ะเข้าพิธีมั่นเมื่อวานนี้นะคะกับว่าที่เจ้าบ่าวตระกูลดังคุณจินจรินธรรมวัฒนะนะคะที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะก็มีเพื่อนๆในวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายรวมถึงอดีตแฟนหนุ่มบิ๊กสรุตด้วยนะคะ
ครับ
พิธีแห่ขันหมากเริ่มในช่วงบ่ายค่ะโดยเจ้าบ่าวต้องฝ่าประตูเงินประตูทองทั้งหมด20ประตูด้วยกันนะคะคุณจ้อ
โอ้นี่เกินโควต้านะเนี่ย
ค่ะโดยมีเหล่าเพื่อนๆมากั้นเนี่ยนะคะก็มีคุณอ้ำพัชราภาคุณเมเฟื่องอารมณ์เมพิชนาธน้ำฝนกุลณัฐนะคะส่วนสินสอดทองมั่นก็ไม่เท่าไหร่ค่ะคุณจ้อมีทองแท่งนะคะทองคำรูปพรรณนะคะเครื่องเพชรแล้วก็เงินสดประมาณ3ล้านบาทเยอะไหมคะ
เท่าไหร่ครับ ครับ แหมก็ไม่น้อยละครับ
ไม่น้อยนะคะพิธีก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะโดยเฉพาะในช่วงของรดน้ำสังผู้ใหญ่ให้ศีลให้พรหนิงถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็มีการจดทะเบียนสมรสนะคะจากสำนักงานเขต บางรักค่ะ
คำอวยพรวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าขอให้ประคองคู่กันดีๆมีสติดีๆใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีลูกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคืนนี้แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวคอยดูเนาะ ก็บอกเขาอยู่ทุกวันว่ารักเขามากนะครับ แล้วก็ ให้อภัยเรื่อยๆเหมือนกันเพราะเราก็ผิดบ่อย
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่จินอยากจะให้หนิงทำหนิงก็ เดี๋ยวขอไว้วันที่19แล้วกันค่ะ
ก็ตอนแรกเขาบอกคืนนี้เห็นไหมเขาเลื่อนไป19แล้ว
สำหรับคู่นี้ค่ะที่บอกที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะเพราะว่าเขาก็จะ
อ๋อ
เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสในวันนั้นก็คงจะมีเพื่อนๆญาติๆนะคะไปร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงแรมสยามเคมิสกี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปฮันนีมูนที่ฝรั่งเศสก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
อ๋อ ครับ ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่เมื่อเช้านี้เองนะครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะเวลา 7 โมงนะคะเจ้าที่กองปราบปรามค่ะก็ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเจเรผู้ทองหรือว่าสันติดวงสว่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ ใน ข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมค่ะหลังจากที่มีการสืบทราบว่าคุณสันติได้ทำการปลอมแปลงเอกสารทั้งใบทะเบียนพาณิชย์ร้านเจเรหนังหมูซึ่งเป็นเอกสารราชการนะคะรวมถึงรายการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากของธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อทำสินเชื่อเช่าซื้อรถเบนซ์รุ่น E200 นะคะในราคา 2 ล้านกว่าบาทค่ะจากบริษัทอยุธยาแคปิตอล ออโตลิสจำกัดมหาชนซึ่งบริษัทก็หลงเชื่ออนุมัติก่อนที่คุณสันติจะเบี้ยวไม่จ่ายค่าผ่อนชำระและไม่สามารถตามตัวได้จึงไปแจ้งความกับกองปราบต่อมาเจ้าที่สืบทราบว่า นักร้องชื่อดังไปเปิดธุรกิจสวนอาหารก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเบื้องต้นคุณสันติให้การรับสารภาพเจ้าที่ก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้นะคะเห็นบอกว่าคุณสันติเนี่ยก็จะขอประกันตัวแต่ว่าจะได้หรือไม่ก็ติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ มากันที่อาการป่วยของครูเพลงธีรพันธ์ชูพินิจนะครับนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของฉายาจอมยุทธเพลงมันนะครับที่แต่งเพลงให้กับนักร้องดังมากมายนะครับอย่างเช่นเพลงชอบไหมของคุณอาภาพรนครสวรรค์นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับหลังจากที่ครูเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งลำไส้ปลายเดือนที่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครูได้ไปฟังผลการตรวจก้อนเนื้อนะครับที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพร้อมกับภรรยาและลูกสาวนะครับปรากฏว่าครูธีรพันธ์นั้นเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3และต้องทำเคมีบำบัดนะครับ
ตกใจตอนที่บอกระยะที่3แต่ก็คุณหมอเขาก็ยืนยันจะ ดูแลให้คีโม ดูแลอย่างดีก็กำลังใจก็ดีตรงที่ลูกศิษย์ลูกหาก็ มาเยี่ยมกันเยอะแล้วก็โทรมาบ้างอะไรบ้าง
ค่ะก็มาที่สกู๊ปรักชีวิตดูแลโลกนะคะหนุ่มวุฒิสุรินทร์นะคะนำทีมแฟนๆจากนิตยสาร F3 แฟนคลับแมกกาซีนนี่แหละค่ะก็ไปช่วยช้างชรานะคะช่วยช้างชราที่บ้าน
ช้างที่แก่แล้วนะฮะ
ค่ะชอช้างชราจังหวัดกาญจนบุรีค่ะติดตามจากคุณจุฑาทิพย์ภักดีกุลค่ะ
ช้างบาดเจ็บและช้างชราที่บ้านชอช้างชราจังหวัดกาญจนบุรีนะคะยังคงต้องการอาหารและยารักษาโรคอยู่จำนวนมากค่ะหนุ่มวุฒิสุรินทร์นะคะเล็งเห็นความสำคัญของช้างไทยต่อระบบนิเวศจึงนำทีมแฟนๆของนิตยสาร F3 Fan Club Magazine มาช่วยเหลือช้างที่นี่ค่ะ โดยหนุ่มวุฒิและแฟนๆพาช้างอาบน้ำเพิ่มความสดชื่นก่อนที่จะลงปลูกกล้วยและตัดหญ้าบาน่าซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูงเก็บไว้เป็นอาหารให้ช้างอีกทั้งยังปั้นอาหารเสริมซึ่งประกอบด้วยข้าวเหนียวฟักทองและมันเทศป้อนช้างเพื่อเสริมแร่ธาตุและสร้างความแข็งแรงให้กับพวกเขาค่ะ
ช้างไทยเราเนี่ยก็ต่างๆที่เห็นจากกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมเดินตามเล่ร่อนทั่วไปอย่างนี้ถ้ามาแบบให้เขามาอยู่ในที่ที่แบบว่า ดีๆเป็นเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นอุทยานอนุรักษ์หรือเป็นที่ของช้างเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับที่จะทำอย่างนั้น
นักแสดงหนุ่มยังทิ้งท้ายว่าช้างจำนวน10เชือกที่บ้านชอช้างชราต้องการอาหารเกือบ2ตันต่อวันทำให้ที่นี่ผลิตอาหารไม่ทันกับความต้องการจึงวอนขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครมาช่วยปลูกพืชเพื่อเป็นอาหารให้กับช้างเหล่านี้ให้พวกเขาได้อิ่มท้องคนที่ช่วยเหลือก็อิ่มใจค่ะจุฑาทิพย์ ภักดีกุลรายงาน
กลับมาที่จานดารากันบ้างนะครับไปชิมอาหารจานโปรดของนักแสดงสาวเซ็กซี่คนนี้นะครับคุณโบวี่อัฐมาชีวนิชพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แสนซันคนสวยอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เวลาเดินไปไหนก็จะมีคนมาทักว่าเจนนี่เนี่ยนะคะ หน้าเหมือนคุณโบวี่มากเซ็กซี่หุ่นดีเหมือนคุณโบวี่หน้าตานี่ก็น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะยังไงวันนี้เนี่ยรบกวนช่วยดูหน่อยนะคะว่าเหมือนจริงหรือเปล่า
ก็อันนี้เป็นจานโปรดเลยนะคะก็คือพล่ากุ้งมะเขือเผาค่ะคือกุ้งเขาจะเป็นกุ้งตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็จะแบบมีมันกุ้งตรงหัวกุ้งค่ะแล้วจะชอบมากแล้วก็ร้านที่โบไปทานบ่อยนะคะก็คือร้านปาล์มคุยซีนค่ะอยู่ตรงทองหล่อ16นะคะพอเข้าซอยทองหล่อปุ๊บจะเห็นเลยค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ
ร้านพามควิซีนค่ะ อยู่ในซอยทองหล่อ 16 ตรงเข้ามา 20 เมตรนะคะ ร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เจนนี่อยู่กับคุณติ๋วละค่ะ สวัสดีค่ะ มาร้านบรรยากาศสบายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ มีเมนูอะไรที่ต้องสั่งบ้างคะ
ค่ะเมนูที่ต้องสั่งก็จะเป็นผ้ากุ้งมะเขือเผาแกงเขียวหวานเนื้อโคขุนเนื้อปูผัดไข่ต้นหอมหรือว่าจะเป็นของหวานก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเค้กมะตูมนะคะเป็นเค้กโบราณโบราณ
อีกเมนูหนึ่งเลยที่พลาดไม่ได้ก็คือพลากุ้งมะเขือเผา มีสูตรเด็ดยังไงบ้างคะ
ค่ะสูตรสำคัญก็คือจริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ตัวกุ้งนะคะจะต้องสดเป็นกุ้งแม่น้ำที่เลี้ยงธรรมชาติตัวส่วนผสมของเขาก็ใช้สมุนไพรเป็นเครื่องยำทานแหนมด้วยไข่ต้มยางมะตูม
คุณผู้ชมค่ะใครที่ชอบทานกุ้งเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆเมนูนี้สำหรับวันนี้เจนนี่ต้องขอขอบคุณคุณติ๋วมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะพลากุ้งมะเขือเผาที่ใช้กุ้งแม่น้ำตัวโตๆปรุงเป็นพลาที่หนักด้วยตะไคร้สดทานเคียงกับมะเขือเผาแล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมให้รสชาติจัดจ้านครบ3รสอร่อยจริงๆเจนนี่ confirm ค่ะสำหรับวันนี้เจนนี่ต้องขอขอบคุณคุณติ๋วคุณโบวี่และข้าวไทยตราพันธุ์ดีมากๆนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเจนนี่แสนเซนคนสวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาที่กองถ่ายละครเรื่องขุนศึกนะคะนี่ก็พักกองยาวไปเช่นเดียวกันเพราะว่าเจอพิษน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะก็ย้ายกองเนี่ยนะคะไปถ่ายทำที่เขาเขียวจังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะให้ทันออกอากาศค่ะ
พักกองละครยาวไปร่วม2 อาทิตย์เพราะพิษน้ำท่วมพี่ปิ่นทีวีซีนจึงยกกองละครขุนศึกย้าย location ไปถ่ายทำที่เขาเขียวจังหวัดชลบุรีเพื่อเร่งถ่ายทำหลังจาก location หลักช่อง3หนองแขมและหลายๆที่ถูกน้ำท่วมจนถ่ายทำไม่ได้ค่ะ
สถานที่ที่เราควรจะไปถ่ายได้มันก็จมน้ำหมด มันก็เสียหายหมดก็ต้องทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยช้าเป็นเดือนเดือนครึ่งอะแล้วฉากแต่ละฉากเนี่ยอย่างฉากรบอย่างเงี้ย วันหนึ่งได้สองฉาก คนก็เยอะ ใช้เวลาเยอะ แต่ก็ต้องทำใจอ่ะ แล้วทำทั้งทีมันก็ต้องออกมาให้ดี ต้องออกมาให้ดีที่สุดนะ แล้วก็ต้องเร็วที่สุดด้วย
ด้วยความที่ฉากที่เร่งถ่ายทำล้วนแต่เป็นฉากรบขุนศึกอย่างอ้ำอธิชาติจึงต้องเตรียมพร้อมฟื้นฟูกล้ามเนื้อฝึกซ้อมคิวบูพร้อมทำความคุ้นเคยกับม้าใหม่อีกครั้ง
คือ location ที่มาที่เนี่ยเป็น location รบทั้งนั้นเลย ก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงเพราะว่ามันจะมีคิวขี่ม้าครับต้องทำความคุ้นเคยกับม้าหน่อย คิวดาบจับดาบจับอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเรียกความคุ้นเคยนิดนึงเพราะบางทีร่างกายกล้ามเนื้อเราอาจจะต้องให้มันคุ้นเคยกันบ้างครับไม่งั้นมันจะเจ็บได้
โดยละครขุนศึกตอนนี้ถ่ายทำไปได้กว่า 50% แล้ว เพื่อเตรียมออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันในปีหน้าค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
มาที่กิจกรรมทีวี3 Star Chat กันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เป็นคิวของพระนางคู่เล็กนะครับ
ค่ะ
จากลิขิตเสน่หาครับน้องแมทพิรณีและเกรทวรินทร์นะครับก็มาพูดคุยเกี่ยวกับละครกันแบบสดๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์ thaitv3.com ครับเป็นเรื่องของละครเรื่องราวส่วนตัวนะครับมีการร้องเพลงกันให้ฟังด้วยนะครับบรรยากาศก็สนุกสนานถึงว่าแมทนั้นจะ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมีเกมกิจกรรมการตอบคำถามชิงปฏิทินปีใหม่ของทางช่อง
ค่ะ
3 ด้วยนะครับแล้วก็ชมเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินด้วยหนุ่มเกรทและแมทเองก็บอกนะครับว่าให้ติดตามละครลิขิตเสน่หาด้วยเพราะว่าตอนนี้เข้มข้นนะครับแล้วก็แจ้งข่าวการแจกลายเซ็นของบรรดาดาราของปฏิทินด้วยนะครับ
ก็มีถามถึงละครบ้างนะแบบว่าเมื่อไหร่จะลงเอยกันสักทีก็ ต้องไปรอดูในละครเพราะว่ามันก็จะมีบางคนแบบว่ารักกันแล้วนี่เดี๋ยวจะจบแล้วมั้งอะไรเงี้ยฮะ ก็ต้องบอกว่ามันยังมีอีกมันยังมีเรื่องที่จะต้องแบบ ผจญภัยกันอีกทางช่อง3ของเรานะครับก็จะมีนักแสดงหลายๆคนนะครับมาเซ็นลายเซ็นแจกปฏิทินที่ช่อง3นะครับตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่23ครับ ก็ รอคอยดูข่าวไปเรื่อยๆนะฮะว่านักแสดงคนไหนจะมาในวันไหนครับ
แบบบึกขึ้นนะคะ
อย่างนี้ดาราสมัยใหม่นี่ต้องมีกล้ามเนื้อนะฮะ
ค่ะ
ลิขิตเสน่หานะครับออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสนะครับแล้วก็เรื่องของการแจกลายเซ็นอย่างที่เกรซบอกนะครับว่า 20-23 ธันวาคมส่วนคิวของดาราท่านไหนจะมาเนี่ยต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับ
ค่ะ ก็มาแจกลายเซ็นกันที่อาคารมาลีนนท์นี่แหละค่ะ มากันที่ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะที่น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีมาสร้างเป็นหนังค่ะชื่อว่าทางแยกวัดใจนะคะโดยได้พระเอกเต้ปิติศักดิ์ค่ะมาเป็นตัวเดินเรื่องแล้วก็กำกับโดย3ผู้กำกับฝีมือดีจากค่าย GTH นะคะก็มีคุณหนูชยนพนีโด่งดังจากซักซิสห่วยขั้นเทพต้นนิธิวัฒน์จาก Season Change นะคะแล้วก็จิมโสพลจากลดาแลนด์ค่ะมาช่วยกำกับโดยแบ่งออกเป็น3เรื่องย่อยที่เล่าผ่านคำถามที่ว่าหากคุณขับรถชนและประสบอุบัติเหตุคุณจะทำอย่างไรระหว่างนี้ไปเลยย้อนกลับมาดูหรือว่าจอดช่วยทันทีนะคะ
ครับ
ภาพยนตร์นี้นี่ฟรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหนุ่มเต้น้องฝนและลินทิพย์หนึ่งในนักแสดงก็มาบอกว่า จะรับบัตรชมได้อย่างไรนะคะ
ครับ
ใครที่อยากชมเรื่องนี้นะคะ เข้าไปได้เลยที่ www.iwilldoforking.com นั่นเองค่ะก็แค่เขียนเรื่องราว
ครับผม
เรื่องดีๆ
ครับ
ที่เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะหนึ่งท่านจะได้ตั๋ว2 ใบค่ะ
อืม ครับ
ที่เครือเมเจอร์เท่านั้น
ครับ ครับผม
ก็ 15-28 ธันวาคมนี้
ธันวาคมนี้เท่านั้น
ค่ะอ๋อก็หนังไปดูได้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ครับถึงสิ้นเดือน 28 นะครับ
ค่ะ มาที่ K-POP นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หม่ำพี่จ้อครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็มาเริ่มที่งานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่อง My Way ที่รวมเอา 3 ดวงดาวจาก 3 ประเทศไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ และดวงดาวทั้ง 3 ดวงที่ว่านี้ก็คือแจงดองกันจากเกาหลีใต้ โอดากิริโจจากญี่ปุ่น และฟานบิงบิงจากจีนครับ ซึ่งทั้ง 3 คนนะครับก็ได้ไปปรากฏตัวที่เกาหลีใต้เมื่อวานนี้เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง My Way ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ใช้ทุนสร้างถึง 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ ภาพยนตร์ My Way จะเล่าเรื่องราวของจุนและทัตสึโอะที่ใฝ่ฝันอยากจะแข่งวิ่งมาราธอนในกีฬาโอลิมปิก แต่ชีวิตของพวกเขาก็ต้องพลิกผันครับเมื่อต้องไปรับใช้ชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 My Way นะครับก็มีกำหนดเข้าฉายที่เกาหลีในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ และที่ญี่ปุ่นในช่วงต้นปีหน้าครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวปราสาทสวยๆกันครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นปราสาทขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกเลยครับ ปราสาทแห่งนี้มีชื่อว่าปราสาทโดรตนิงโฮมตั้งอยู่ที่รอบนอกของกรุงสต็อกโฮล์มในประเทศสวีเดน ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบปีที่ 20 ที่ปราสาทแห่งนี้ได้รับเลือกจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 ครับ และคำว่า Drottning ในภาษาสวีเดนหมายถึงราชินี ส่วนโฮมหมายถึงเกาะ เพราะปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนทะเลสาบนั่นเองครับ ปราสาทโดรตนิงโฮมนะครับนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของสวีเดน มีลักษณะคล้ายกับพระราชวังแวร์ซายในประเทศฝรั่งเศส คือเป็นงานแบบบาโรกครับ ความโดดเด่นก็คือถึงแม้จะมีขนาดเล็กแต่ว่าสถาปัตยกรรมภายนอกและรายละเอียดงานตกแต่งภายใน ก็ตระการตาไม่แพ้ปราสาทหรือพระราชวังขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับความสนใจจากบรรดานักท่องเที่ยวที่มาเยือนสวีเดนแล้วก็ไม่พลาดที่ต้องเข้าชมปราสาทแห่งนี้ให้ได้ครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้นะครับก็เปิดให้ชมเกือบทั่วทุกจุด ยกเว้นทางด้านตะวันตกของปราสาทที่สงวนไว้เป็นเขตพระราชฐานครับ และแน่นอนนะครับว่าที่นี่ก็ต้องเปรียบเสมือนห้องสมุดที่เก็บเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และสิ่งของสำคัญของราชวงศ์อย่างห้อง Chinese Pavilion หรือห้องที่มีการตกแต่งแบบจีน ก็สะท้อนให้เห็นถึงความหลงใหลในมนต์เสน่ห์ของโลกตะวันออก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีห้องทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่ใช้เก็บมงกุฎของกษัตริย์พระองค์ต่างๆ อย่างเช่นมงกุฎของกษัตริย์อิริกที่ 14 และของราชวงศ์องค์อื่นๆอีกด้วยครับและที่ปราสาทแห่งนี้ครับก็ยังมีการเปลี่ยนกะของทหารรักษาการ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 และยังคงปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ